เราต้องจุดเทียนจุดธูปถึงจะเต็มรูปแบบการทำบุญ กลิ่นธูปควันเทียนลอยกลุ่น กลิ่นธูปควันเทียนลอยกลุ่นไหว้พระทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียน
ขอเชิญร่วมพิธีมุทิตาสักการะฉลองอายุวัฒนมงคล101 ปีคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ขมักแห่งเกจิอาจารย์ดีศรีอีสานตำนานเทพเจ้าแห่งทงกุลาหรือพระครูพิสิทธิ์นันทการหลวงปู่บุญท่าถาวโรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปทุมรัฐสั้นพิเศษเจ้าอาวาสวัดสุนันทาราชบ้านสวนป่อตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดการมีดังต่อไปนี้ เริ่มงานเมื่อวันพุธที่ 11 เมษายน 2555 ซึ่งตรงกับวันแฮมหาคำเดือน5เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทำพิธีบวชในกขมจารีชีพราหมณ์เวลา 20 นาฬิกาทำพิธีพุทธาภิเษกขุนแผนรุ่นพิเศษ101 ปีบูชาคู่และตะกรุดพระเจ้า 16 พระองค์ครอบครู่บูชาคุณสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมราศีดวงบ่เหมาะเคราะห์บ่ดีราศีบ่สวยพระศุกร์เข่าพระเสาแทรกดวงแตกผัวแยกเมียใหญ่ผัวนายเมียหนีเป็นหนีบ่หูจักจบพบแต่ความผิดหวังทำดีกับบ่ได้ดีและวันพฤหัสบดีที่ 12 เมษายน 2555 เป็นวันที่ 2 ของงานเริ่มเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปกระทำพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลมุทิตาสักการะขอพรกับหลวงปู่ฉะนั้นจึงขอกราบเรียนเชิญเจริญพรมายังพระภิกษุสามเณรข้าราชการพ่อข้าประชาชนศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปร่วมงานพิธีฉลองอายุวัฒนมงคล101 ปีหลวงปู่พระครูพิสิทธิ์นันทการหรือหลวงปู่บุญท่าถาวโรโดยพร้อมเพียงกัน และข่าวดีสำหรับท่านที่มีความประสงค์เป็นเจ้าภาพถวายพระเจริญพุทธมนต์ทักษิณานุประทานเป็นเจ้าภาพโรงทานถวายน้ำปานะตลอดทั้งถวายปัจจัยไทยธรรมหรือสั่งจองหนังสืออัฐประวัติติดต่อสอบถามโดยตรงกับลูกศิษย์หลวงปู่โทรศัพท์ 080-168-9781 085-609-3211 ติดต่อได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป